ราหูจะย้ายในรอบ 18 ปีนะคะ ออกจากการทับลักษณ์ของคุณแล้ว หลุดพ้นกรรม หลุดพ้นวิบากกรรม หลุดพ้นพินทุบาทต่างๆ นานานะคะ ซึ่งดาวราหูย้ายครั้งนี้ก็ต้องย่อมส่งผลดีกับชาวราศีมีนเช่นกันนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญค่ะนะคะ ที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญ เพราะว่า 1 ปีนี้มีดาวดวงอื่นย้ายด้วย ดาว พฤหัสคือดาวประจำตัวของคุณนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์อีกต่างหากนะคะ กว่าจะมาทับลักษณ์คุณอีกทีหนึ่งก็รอบ 18 ปีหน้านะคะ รอบ 18 ปีวันข้างหน้าเนี่ย ก็ไม่เหมือนเหตุการณ์ในปีนี้นะคะ เพราะว่าดาวอื่นมันก็ไม่ได้ทำมุมแบบนี้ด้วยนะคะ ปีนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมไปจนถึง 22 พฤศจิกายนปี 69 ดาวราหูจะสถิตภพวินาศนะคะจุดเปลี่ยนแปลงจุดพลิกผันแน่นอนอยู่แล้ว วินาศอริ ปัญหาอริปัญหาศัตรูปัญหาต่างๆ มันจบสิ้น ดวงพลิกผันดวงพลิกชีวิตนะคะ ของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนะคะก็หมายถึงจบสิ้น กรรมเก่า ได้จบสิ้นวิบากกรรมได้ นะคะ ก่อนหน้านี้ใครเจอทุกข์มาโอ้โห ทุกข์หนักมากนะคะ ชีวิตแกว่งๆนะคะ ปัญหาการเงินอีกนะคะราหูค้นทรัพย์อีกนะคะ ปัญหาอย่างอื่นอีกโอ้ เอาแน่เอานอนไม่ได้อีก ตรงนั้นน่ะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ งานจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเช่นกันค่ะนะคะ ราหูโยกถึงงาน งานต่อไปนี้จะโดดเด่นมากๆ จะมีโอกาสสร้างความเจริญสร้างความสำเร็จ สร้างความก้าวหน้าเป็นจุดสิ้นสุดอะไรเก่าๆ แล้วได้เริ่มงานใหม่ได้ไหมได้จบปัญหาเก่าๆ จบเรื่องราวเก่าๆ ดวงพลิกผันดวงพลิกชีวิตนะคะของชาวราศีมีน ส่วนบางท่านก็ได้เปลี่ยนงานย้ายงาน ส่วนบางท่านก็จะอาจจะโชคดี ตรงที่ว่าได้มีการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงาน จะได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อีก ดาวราหูก็ไปโยกถึง งานอีก ปัญหามันจบนะคะ ปัญหามันจบ บางท่านได้เปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นความเจริญก็ต้องมาสู่คุณอยู่แล้วค่ะนะคะ ของชาวราศีมีน หรืออาจจะหมายถึงเปลี่ยนงานใหม่ๆไปเลย รูปแบบใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็เกิดขึ้น ใครจะลงทุน ใครจะเปิดกิจการ ใครจะเปิดร้าน เปิดร้านค้าร้านขายร้านอะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถทำได้ งานที่ใครที่ต้องการทำงานแบบใช้ความรู้ความสามารถ หรืองานที่คุณใช้ความรู้ความสามารถ ก็จะนำพาชีวิตสู่ความรุ่งเรือง ความเจริญนะคะ ใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย ทางไกลต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสเช่น